เรื่องนี้ชาวกัมพูชาสองมุมมองครับเขาถกเถียงกันว่าระหว่างไทยกับจีนเนี่ยประเทศไหนทำให้ชาวกัมพูชาพึ่งพาได้มากกว่ากัน ซึ่งก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับ เขาเปิดประเด็นมานะครับว่านักลงทุนจีนมักจะเน้นการลงทุนเฉพาะจุดอย่างเช่นพวกโรงแรมโครงการก่อสร้างใหญ่ๆโตๆทั้งหลาย ซึ่งมันจะไม่ได้เชื่อมโยงกับพื้นฐานของชาวบ้านมากนัก ในขณะที่ประเทศไทยจะมีการลงทุนที่มันดูพึ่งพาซึ่งกันและกันมากกว่า จะเห็นได้ว่าไทยมีระบบการค้าชายแดนที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจระดับชาวบ้าน เช่นตลาดที่ปอยเปตอรัญญประเทศซึ่งเป็นพื้นที่ค้าขายที่คนกัมพูชาออกมาทำมาค้าขายได้จริงมากกว่า ในขณะที่โครงการใหญ่ๆของจีนมักจะใช้ระบบปิดคือบางทีแรงงานจีนก็มาเองด้วยวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆมาจากจีนการบริหารจัดการเป็นภาษาจีน ทำให้คนทั่วๆไปก็จะไม่ได้เข้าถึง เรื่องนี้ครับมีคนมาแสดงความเห็นกันครับว่า มันก็จริงนะถ้าเป็นในมุมคนทั่วๆไป ฉันเห็นโครงการจีนแบบว่าใหญ่โตมากเลยแต่ว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครได้เข้าไปทำงานตรงนั้น พวกเขานำคนจีนเข้ามาเองหมด และเหมือนกับว่าเรากลายเป็นคนนอกในบ้านของเราเอง แต่ว่าตอนที่ขายผลไม้ที่ตลาดใกล้ชายแดนไทย ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นคนไทยนะหรือไม่ก็คนกัมพูชานี่แหละที่กลับมาจากไทย แต่ละคนซื้อเยอะๆทั้งนั้นเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ความคุ้นเคยต่อกันรู้จักมาตรฐานสินค้า ส่วนนี้นะไทยช่วยสร้างตลาดให้เราได้จริงไม่ใช่แค่โครงการใหญ่ๆแบบที่จีนให้เราได้สัมผัสแต่มันก็สัมผัสไม่ได้เลย ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าใครกันแน่ที่ช่วยคนธรรมดาให้ลืมตาอ้าปากได้มากกว่ากันระหว่างไทยกับจีน ไทยคือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้และเข้าใจและก็ต้องได้เปรียบมากกว่าจีนอยู่แล้วแต่จีนเข้ามาลงทุนใหญ่ๆ คือถ้าคุณกำลังเจาะเรื่องของตลาดชายแดนอยู่นะคือถ้าเป็นส่วนนี้ยังไงไทยก็กินขาดจีนอยู่แล้วในเรื่องของการที่ทำให้การค้าขายนั้นสามารถคึกคักได้ ตลาดปอยเปตถึงช่องจอมพ่อค้าแม่ค้า แม้แต่บ้านเราเองนับพันคนเดินทางข้ามพรมแดนขายของค้าขายกันรายวันกับไทย มันไม่ใช่แค่การนำเข้าสินค้าแต่เรียกได้ว่ามันคือการเชื่อมชีวิต ไทยให้มากกว่าอยู่แล้วในส่วนนี้ คือให้พื้นที่ทางเศรษฐกิจซึ่งทำให้คนทั่วๆไปสร้างรายได้ได้จริงมีอิสระในการเลือกสินค้าตั้งราคาเจรจา คืออย่างผมเองเนี่ยรู้จากการค้าจากการคุยกับพ่อค้าคนไทยแหละ คนไทยสอนให้ผม ว่าตั้งราคายังไงให้มันคุ้มให้มันขายได้ พอเริ่มพูดไทยได้ชีวิตก็ดีขึ้นแบบจับต้องได้เลยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องนี้ครับมีในมุมของคนที่เข้ามาโต้แย้งนะครับในสิ่งที่จีนเข้ามาทำให้ก็มีเหมือนกันครับโดยก็บอกว่า ทำไมคุณไม่มองกลับกันดูว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ให้โอกาสแบบคนธรรมดา แต่ตรงกันข้ามสิ่งที่จีนเข้ามาลงทุนเนี่ยเรียกว่าให้เราได้ทั้งสเกลใหญ่แบบทั้งประเทศได้เลย คือผมเห็นคนส่วนใหญ่นะมักจะบอกว่าไทยทำให้แรงงานมีงานทำแต่ผมก็อยากให้เรามองในระยะยาว จีนเนี่ยเข้ามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั้งท่าเรือถนนทางรถไฟพลังงาน นี่คือรากฐานของการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง ลองคิดดูสิว่าถ้าไม่มีจีนเข้ามาสร้างโน่นนี่นั่นเราจะเอาแหล่งพลังงานจากไหนหรือแม้กระทั่งมาเปิดโรงงานหรือการจ้างแรงงาน ไทยนะให้รายได้ได้แบบรายวันถ้าเปรียบเปยนะ ในขณะที่จีนให้ระบบที่จะทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ต่ำภายในสิบปีโอ้โหขนาดนั้นเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยว่าการลงทุนของจีนหรือว่าสิ่งที่จีนทำให้กัมพูชาพึ่งพาน่ะมันมีส่วนที่ใหญ่กว่าไทยมากๆนะครับอันนี้คือมองต่างกันนะ ก็บอกบอกนะครับว่าคุณลองดูอย่างในชนบทตอนเหนือ ผมนะเคยอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าเลยแต่ว่าตั้งแต่มีจีนมาสร้างนั่นนี่ก็ทำให้เราเริ่มที่จะมีไฟฟ้าใช้กันกว้างขวางมากขึ้นน้ำประปาก็สะอาดขึ้น คุณคิดดูแล้วกันว่าเมืองไทยไม่เคยมาช่วยเราถึงระดับนี้นะ เขาแค่ช่วยคนที่อยู่ใกล้ชายแดนและนั่นคือการค้าขายด้วย จีนอาจจะไม่ได้ให้เงินสดแต่เขาให้โครงการโครงสร้างระบบที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ในระยะยาว ซึ่งความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า คือคนน่ะพยายามพูดถึงว่าจีนมาสร้างอะไรที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานซึ่งแน่นอนว่ามันดูใหญ่จริง แต่คุณเคยเห็นไหมคนในหมู่บ้านของผมยังต้องใช้จักรยานออกจากบ้านไปสามกิโลเพื่อไปตลาดไทยอยู่เลย และมีคนจำนวนไม่น้อยนะที่เขาก็ใช้ชีวิตแบบคล้ายๆกัน เพราะว่ามองว่าที่นั่นน่ะเมืองไทยนะครับมีข้าวมีน้ำมันมีสบู่ราคาถูกมีลูกค้าที่ซื้อของจากเราด้วย คนที่ทำให้เรามีเงินซื้อข้าวให้ลูกไปเรียนได้เนี่ยไม่ใช่จีนนะแต่คือคนไทยที่มาซื้อหมูแดดเดียวจากบ้านผมทุกวัน โดยก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นด้วยเช่นกันครับว่า ใช่จีนอาจจะดูลงทุนไปเยอะ แต่เคยเห็นใครจากหมู่บ้านได้ไปเป็นวิศวกรในโครงการของจีนบ้างไหม คือเอาคนในหมู่บ้านคุณนะ มันแทบจะไม่มีให้เห็นเลย แต่ผมเองเคยไปทำงานอยู่ในเมืองไทยทำงานแบกปูนนี่แหละตอนนี้กลับมาเปิดร้านขายของชำได้เพราะมีเงินเก็บมากพอ สำหรับผมเมืองไทยให้บันไดในชีวิตมากกว่าที่ปีนได้จริงๆ ไม่ใช่หอคอยที่มันสูงเกินคนธรรมดาจะขึ้นถึง ทางฝั่งของคนที่มองไปทางจีนนะครับก็เข้ามาตอบกลับด้วยเช่นกันนะก็บอกว่าไทยแค่มีข้อได้เปรียบเพราะอยู่ติดกันเฉยๆนั่นแหละลองจีนอยู่ติดสิ ลองให้จีนดูติดกันดูก็อาจจะเป็นอีกแบบและไปได้ไกลกว่านี้มากๆผมยืนยันอีกครั้งว่าเป็นเพราะไทยอยู่ใกล้กันเท่านั้นแต่จีนคืออยู่คนละที่เลย แต่คือเป็นเหมือนคนที่ทำให้เรามี ที่ยืนบนเวทีโลกอยู่บ้าง ไทยให้โอกาสแบบแรงงานค้าขายรายวันอะไรแค่นี้เฉยๆ แต่จีนทำให้เราสามารถต่อรองกับประเทศอื่นได้ คุณดูในเรื่องต่างๆเลยก็ได้นะ คือผมก็เห็นคนบ่นอีกว่ามีจีนเข้ามาแย่งที่ดินทำกิน แต่ผมกลับมองว่าหลายๆคนรวยขึ้นจากการที่ ปล่อยที่ดินที่ไร้ค่า ตอนนี้มูลค่าเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย เพราะนักลงทุนจีนแห่กันเข้ามาแหละ มันก็จะมีคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยเช่นกัน เปลี่ยนชีวิตเร็วกว่าทำงานทั้งชีวิตอีก เปลี่ยนชีวิตยิ่งกว่าทำงานก่อสร้างในไทยหลายสิบปี พอเป็นมุมนี้ทำไมไม่พูดถึงกันบ้างล่ะ โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า คนที่พูดว่าจีนดีกว่าไทยเนี่ย คงไม่เคยจ่ายค่าเทอมให้ลูกจากเงินสามร้อยบาทต่อวัน อันนี้ก็วนนะครับว่าอันนี้มันเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยกับสิ่งที่ไทยทำให้พึ่งพาได้ เงินที่ผมได้จากไทยมันอาจจะดูไม่เยอะนะ คุณพูดสเกลใหญ่แบบโอ้โหที่ดินมูลค่าสูงอะไรแบบนั้น ผมไม่มีที่ดินแบบนั้นที่จะทำให้สามารถไปต่อยอดชีวิตครอบครัวได้หรอก แต่ผมพึ่งเงินสามร้อยบาทต่อวันจากไทยมากกว่า มันเลี้ยงครอบครัวได้จริงๆ มันไม่ใช่โครงการยักษ์ใหญ่ที่เห็นในข่าว แต่อยู่ในหมู่บ้านที่ยังใช้หลอดไฟหลอดเดียวตอนกลางคืน นี่แหละคือของจริง ขณะที่บางส่วนครับเข้ามาบอกว่า คุณลองนึกภาพคนเจ็บป่วยแล้วกัน ข้ามฝั่งไปรักษาที่จีนได้ไหมล่ะ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่จีนเข้ามาลงทุน ไปรักษาได้ไหมล่ะ ไม่ได้อะ คือแทบไม่ได้เลยในคนธรรมดาจริงๆนะ หลายๆคนข้ามฝั่งไปตรวจในโรงพยาบาลฝั่งไทยทำไมล่ะ เพราะระบบสาธารณสุขของไทยนั้น รับเพื่อนบ้านด้วย คือทุกอย่างนะต้อนรับชาวกัมพูชาอย่างเรามากๆ จีนอาจจะสร้างสิ่งใหญ่โตต่างๆนะ แต่ไม่ได้ทำให้คนในครอบครัวที่รายได้น้อยเข้าถึงหมอได้ รวมไปถึงแม้กระทั่งบางทีวัคซีนฟรี ทางฝั่งไทยบางทีก็ยังมีให้เลยถึงขั้นนั้นเลย โดยทางฝั่งของคนที่ค่อนข้างจะมองจีนในทางบวกมากนะครับ เขาก็บอกว่า คือพวกคุณก็ยกได้แค่เหตุผลที่บอกว่าไปทำงานที่ไทยแล้วได้เงินแค่นั้นแหละ แต่ถามหน่อยเถอะว่า นั่นเป็นอิสระได้จริงเหรอ มันเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรอ คือถ้าเป็นแบบนั้นนะคนรุ่นลูกก็ยังต้องไปทำงานอยู่ไทยอยู่ดีนะ คนรุ่นถัดไปก็ยังจะต้องไปทำงานอยู่ไทยอยู่ดีแบบเดิมเป๊ะๆเลย ที่สำคัญคุณต้องนึกต่อด้วยนะ เพราะถ้าว่าแก่ตัวลง มันก็จะไม่ได้มีประกัน ไม่มีบำนาญ ไม่มีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมไปหลังจากนั้น สิ่งที่จีนทำไม่ใช่เงินวันต่อวันแบบไทย แต่เขาทั้งตั้งโรงงานทั้งสร้างเมืองใหม่ ทุกอย่างมันเป็นสเกลแบบเมืองใหม่ทั้งเมือง คนที่มองการไกลออกเท่านั้นนะที่จะรู้ว่าจะทำให้เศรษฐกิจโตได้ มันไม่ใช่แค่แบบไปทำงานแล้วก็ได้เงินไปวันๆแบบนั้น มันต้องเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ คือเป็นเมืองทั้งเมืองได้เลย ส่วนเรื่องที่เห็นบางคนบอกว่าไทยช่วยในเรื่องของการค้าขายได้ดีกว่าเยอะ ดีกว่าจีนเยอะ มองมุมกลับกันนะไทยซื้อของจากเรา เพราะของถูกไม่ใช่เพราะว่ามองว่ามันดีอะไรมากไปขนาดนั้น หรือว่าช่วยอะไรขนาดนั้น ตรงกันข้ามเราซื้อของไทยเนี่ย น่าจะเยอะมากกว่าอีก แม่ค้าชายแดนไม่ได้รวยขึ้นจริงจัง มันอยู่ในระดับแค่พออยู่ได้ถามจริงเถอะ อย่างคนที่บอกว่าขายหมูแดดเดียวเนี่ยได้กำไรวันละหนึ่งร้อยบาท ภาพรวมมันไม่ได้ช่วยให้ประเทศขยับได้อย่างเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย คุณควรจะโดดไปที่ หนึ่งพัน บาทได้แล้ว นั่นค่อยจะว่าไทยช่วยค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะเห็นได้เลยว่ารายได้มันไม่ได้ขยับไปไหนเลย มันจะเป็นเงินวันต่อวันแบบเดิม ซึ่งทางฝั่งของคนที่มองอีกมุมนะครับ ก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า สังเกตได้เลยว่าคนที่เชียร์จีนหรือว่ามองว่าสิ่งที่จีนทำให้นี่มันดีมากๆเนี่ย เขาก็จะมองในสเกลแบบโครงการใหญ่ๆระดับชาติไปเลย หรือไม่ก็วิสัยทัศน์เชื่อมโลกอะไรแบบนั้น แต่ถามหน่อยเถอะ ในหมู่บ้านผมเนี่ยยังไม่มีสะพานข้ามคลองจะไปนาเลย คือตรงสะพานข้ามจะไปนาเนี่ย มันยังข้ามไม่ได้ คือผมกับครอบครัวเองยังต้องเดินลุยน้ำแบบเดินลุยน้ำแบบนั้นน่ะ แม้แต่ลูกผมนะ เดินลุยน้ำไปโรงเรียน เพราะว่ารถมันผ่านไม่ได้ จีนสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆโอเคใช่ แต่ว่าผมไม่ได้เห็นมันเลย และผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ บางส่วนครับก็เข้ามาบอกว่า ถ้าคุณอยากสร้างตึกอย่าลืมดูคนรอบตึกด้วยนะว่ามีรองเท้าใส่ไหม โอ้โห อันนี้ก็แบบตรงประเด็นเลยทีเดียวนะครับ คือตึกสูงนะเกิดขึ้นก็จริง มันคล้ายๆกับในเวียดนามนั่นแหละ เวียดนามตึกสูงมากๆ แต่คนยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลย การพัฒนามันต้องไปพร้อมๆกันสิมันถึงจะดี จีนอาจจะสร้างอนาคตให้ประเทศ แต่ไทยช่วยปัจจุบัน ช่วยให้คนจน รู้ว่าวันนี้จะทำมาหากินอย่างไร อนาคตสวยงามนะ แต่สำหรับคนที่พอจะมองอนาคตได้ แต่สำหรับคนทั่วๆไปต้องมองณวันนี้ บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่า ไทยอาจจะไม่ได้สร้างตึกสูง มันไม่ได้ดูภูมิฐานเลยแม้แต่น้อย มันไม่ได้ดูอลังการเลยแม้แต่นิด แต่ไทยสร้างระบบเศรษฐกิจให้คนตัวเล็กๆ คนมากมายที่ทำมาหากินไม่ได้อยู่บนตึกสูง คุณคิดดูแล้วกันว่ามีสักกี่ประเทศที่จะเปิดให้เพื่อนบ้านเข้าไปรักษาได้ เข้าไปทำการรักษาโดยที่ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงไม่ได้ถูกชาร์จราคาเพิ่มอะไรมากมาย นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ในชีวิตปัจจุบันจริงๆ คุณอาจจะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนของจีนหรือไม่ หรือไปอยู่ที่ไหนสักที่ที่แบบเป็นมาตรฐานที่ดีคุณก็เลยพึงพอใจค่อนข้างมาก แต่ผมกล้ามั่นใจเลยว่าคนทั่วๆไปนะ เขาค่อนข้างพึงพอใจอะไรที่เกี่ยวกับไทยมากกว่าอยู่แล้ว โดยคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่ผมกลับอ่านแล้วรู้สึกว่าคนของเราต้องไปรักษาขอรักษาพยาบาลจากประเทศเพื่อนบ้าน มันไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจเลยนะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขได้เร็วๆซะด้วยซ้ำและผมคิดว่าจีนนี่แหละน่าจะทำให้เราแก้ไขตรงนี้ได้ เรื่องรักษาพยาบาลทางฝั่งไทย ผมกลับคิดว่าสิ่งนี้สิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ก็คือจีน มีสักกี่ประเทศเหรอที่อยู่ดีๆก็ทำให้มีโรงพยาบาลแห่งใหม่เกิดขึ้นได้ จีนสามารถสร้าง infrastructure ด้านสาธารณสุข เพื่อให้เราพึ่งพาตนเองได้ ไม่ใช่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านอย่างเดียว แบบนั้นมันก็จะเป็นแบบเดิมวนไปแบบนั้นเรื่อยๆ ผ่านไป ยี่สิบ ปี หลายๆคนก็ยังข้ามไปฝั่งไทยเหมือนเดิม ผมพยายามจะบอกว่าสิ่งที่จีนทำจะทำให้วิถีชีวิตของคนในอนาคตนั้นเปลี่ยนแปลงไป แทนที่จะพึ่งไทยก็จะพึ่งพาน้อยลงอย่างแน่นอน ดูความเห็นกลางๆกันบ้างนะครับ อีกความเห็นนะครับก็บอกว่า คือถ้าพูดไปกว่า สิบ ปีที่ผ่านมามันก็ใช่อยู่นะ จีนนี่คือเรียกได้ว่ากลายเป็นผู้เล่นหลักในเส้นทางเศรษฐกิจในกัมพูชาเลย ตั้งแต่พวกท่าเรือโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ ใหญ่โตมากมายเต็มไปหมด ไปจนถึงโครงการเมืองใหม่ ที่แบบว่าถอดแบบออกมาจากเซินเจิ้นมาทั้งดุน ในสายตาของคนที่มองกว้างกว่านั้นนะ นี่มันเหมือนกับเข้าโหมดอัปเกรดประเทศอย่างเต็มขั้นเลย แต่คุณก็ต้องไม่ลืมนะว่าอย่างหนึ่งว่าก็ยังมีคนกัมพูชาหลายแสนคนเนี่ยยังต้องตื่นตีห้าตีสี่ขึ้นรถไปรับจ้างแบกของในสระแก้ว คืออันนี้ก็ไม่ได้จะเกี่ยวอะไรกับโครงการยักษ์ใหญ่ที่จีนสร้างเลยบางคนไปขายข้าวโพดในตลาดอารัน หรือแม้แต่ไปรับจ้างล้างจานในสมุทรสาคร นี่คือความจริงที่โลกข่าวกับโลกคนจริงมักจะสวนทางกัน โอเคผมเห็นด้วยนะว่าจีนสร้างโครงสร้างแต่มันยังไม่ได้ลึกถึงโครงกระดูกของสังคม ปัญหาหลักก็คือจีนมอบให้กัมพูชามันจะกระจุกอยู่ในระดับที่แบบอยู่ในเมืองใหญ่ๆ โรงงานใหญ่ใช่ แต่ว่าแรงงานระดับสูงก็ต้องนำเข้าจากจีน แรงงานในแบบที่แบบว่าต้องเป็นระดับสูงจริงๆนะ คือมันไม่ค่อยจะเป็นกัมพูชาเท่าไหร่นะ หรืออย่างที่เห็นบอกว่าจีนจะเอาอีคอมเมิร์ซมาใช้ใช่ไหมล่ะ อีคอมเมิร์ซเข้ามาให้มันแพร่หลายในกัมพูชาใช่ แต่ว่าคนในหมู่บ้านผมเนี่ยยังไม่ได้มีสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ตที่มันเพียงพอเลย เอาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าถึงในทั่วทุกพื้นที่ให้มันได้ก่อน feel นี้มันเหมือนแบบว่าจีนกำลังให้อะไรหลายอย่าง แต่ว่าไม่ได้เติมให้มันครบในระบบมากนัก มันอารมณ์เหมือนเห็นรถยนต์หรูๆจอดอยู่ ถ้ารถยนต์เปรียบเหมือนตึกสูงสวยๆใหญ่ๆนะ แต่มันเหมือนเป็นรถยนต์ที่หรูแต่ไม่มีน้ำมันน่ะ คนทั่วไปก็ยังต้องเดินเท้า หาบของไปขายอยู่เลย สุดท้ายแล้วผมก็เลยมองว่าไทยยังไงก็เป็นเศรษฐกิจใหญ่ของคนหาเช้ากินค่ำที่เข้าถึงได้จริง อย่างตัวอย่างหนึ่งตลาดแรงงานไทยเนี่ยคือไม่ต้องใช้วุฒิไม่ต้องรู้ภาษามากก็ได้งานได้ ค่าแรงไทยแม้ว่าจะไม่สูงมากแต่จ่ายสดและมีความแน่นอน มันเป็นโอกาสสำหรับกิจการเล็กๆ เช่นร้านอาหารรถเข็นหรือแม้แต่ขายเสื้อผ้ามือสอง ผมจะบอกให้นะว่าไทยนะให้ความเป็นไปได้ในทุกระดับของชีวิตของผู้คน ไล่ไปตั้งแต่แม่ค้าหาบเร่แรงงานก่อสร้างหรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่าอาชีพระดับรายได้สูงๆก็ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับความเป็นไทยมากกว่า ประเทศที่ดีมันไม่ใช่แค่มีตึกสูงนะแต่มันต้องเป็นประเทศที่ทำให้คนธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละมีที่ยืนและเติบโตได้ ไทยไม่ได้ให้โครงการหมื่นล้านแต่ว่าไทยให้คนกัมพูชาเริ่มต้นใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องขอใคร อันนี้น่าจะหมายถึงโอกาสอะไรต่างๆนะครับที่มาจากทางฝั่งไทยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับก็เป็นการถกเถียงเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับจีนกับไทยนะว่าใครเนี่ยทำให้ชาวกัมพูชาได้มากกว่ากัน และท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะครับใส่สบายมากๆครับในช่วงอากาศร้อนๆไม่อึดอัดเลยนะครับสามารถไปจัดกันได้ถ้ามองหาเสื้อยืดอยู่นะวันนี้